สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอธิบายถึงขั้นตอนหลังจากที่ลูกค้าสนใจซื้อตัวแอปพลิเคชัน ว่ามีขั้นตอนอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ หลังจากที่ลูกค้าได้ทำการส่งหลักฐานการโอนเงินกลับมาที่ทางบริษัท ทางบริษัทจะให้ลูกค้าเข้าไปกรอกรายละเอียดข้อมูลผ่าน Google Form หลังจากที่ลูกค้าทำการกรอกข้อมูลผ่าน Google Form เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ทางบริษัทจะจัดส่งข้อมูลในส่วนต่างๆ ให้กับทางลูกค้าผ่านทางอีเมลนะคะ ข้อมูลในส่วนที่ หนึ่ง ลูกค้าจะได้รับเป็น username และ password เพื่อใช้สำหรับล็อกอินเข้าสู่ระบบในส่วนผู้ใช้งาน ข้อมูลในส่วนที่ สอง ลูกค้าจะได้รับในส่วนของอีเมลและ password เพื่อใช้สำหรับการล็อกอินเข้าสู่ระบบในส่วนของผู้ดูแลค่ะ และในส่วนที่ สาม ลูกค้าจะได้รับเป็นตัว QR code หลังจากที่ลูกค้าได้รับตัว QR code เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้านำตัว QR code ไปทำการปริ้นและนำไปติดตั้งในจุดที่ลูกค้าต้องการได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายๆ มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ